ปลาข้างหลังเลยทำกับข้าว
ข้าวข้าว
เอามาให้ตากิน
เอากินตา ฮึบตาอร่อยไหม
ว้าว ลูกกันที่สุดเลย
โอเค
ตารักเลย
เหรอตารักลูกเหรอ
ได้ครับได้ผักกระเทียม
ได้ผัก
แล้วก็ได้เห็ด
ได้เห็ดด้วย
แล้วก็ได้ปลา
แล้วก็ได้ปลาด้วย
ทำกับข้าวปลาเลย
ทำกับข้าวกันโอ้โห โอ้ วันนี้เดี๋ยวมัน จะทำเมนูอะไร ได้กับข้าวมาทำเมนูอะไรครับ
เอาปลาข้างหลังเลย ปลาข้างหลังเลย
เอ้ย ได้แล้วปลา
เอาเห็ด
เอาเห็ดด้วยอึ๊บ
แล้วก็เอาผักชี
ผักชีอึ๊บ
ทำกับข้าว
ข้าวข้าว
เอามาให้ตากิน
เอากินตา ฮึบตาอร่อยไหม
ว้าว ลูกกันที่สุดเลย
โอเค
ตารักเลย
เหรอตารักลูกเหรอ
เดี๋ยวตามานะ
ตาไปไหน
ไปแมคโคร
ไปแมคโคร
ไปแมคโครใช่
ไปซื้ออะไรแมคโคร
ไปซื้อ แล้วก็ไปซื้อปลา ไปซื้อ
ไปแมคโครไปซื้ออะไร
ไปซื้อ
ขนม
แล้วก็ไปซื้อผักกระชีน่ะ
เหรอผักเหรอ ไปเลยโอ้รีบมานะ รีบมานะลูกรออยู่ ตารีบมานะลูกรออยู่
โอเค
ไปแล้วไปซื้อผักแล้ว ตาม่อนไปซื้อผักแล้วโอ้โหชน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  <laughs> ตาซื้อเสร็จยัง ตาซื้อเสร็จหรือยัง หลานหิวข้าวจะตายอยู่แล้วตาซื้อเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วก็รีบมาหาหน่อยหลานหิวข้าวแล้ว เร็วหน่อยตาเร็วหน่อย ใจจะขาดอยู่แล้ว เร็วรีบมาเร็ว เร็วยกล้อมาเลยยกล้อมาเลย ไหนตาได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอได้อะไรบ้างนี่ ไหนบอกเลย
ได้เห็นแล้วก็ได้ปลา
ได้ปลา
ทำกับข้าว
ข้าวข้าวกัน
ทำกับข้าวกันเล็กก็
Let's go bye bye แล้วเจอกันใหม่นะครับ
เอามาให้ตากินที่นี่
ฮะ
เอามาตากิน
ตากินนะ ทำกับข้าวเสร็จแล้ว เป็นไง
ว้าว
อร่อยไหม
เยอะเล
โอ้โหรักหลานเหรอ
ย น่ารักที่สุดคำแรกเล
โอ
ย
้
เดี๋ยวตัดไป เดี๋ยวตัด
หนูตาต่อ
ตัด
ซื้ออะไรวะเนี่ยซื้อนมเหรอ
ซื้อนมแล้วก็นมเปรี้ยว
นมเปรี้ยว
เปรี้ยวใช่
ไม่ซื้อนม โอวัลตินไหม
โอ้ย
ไป